สวัสดีค่ะ พบกับช่องจุ๋มจัง ชาแนลนะคะ มื้อนี้จุ๋มจะพามาเบิ่งเพิ่นวางแผงกล้า โดยใส่เครื่อง ปกติจะใส่มือพากันนั่งโยวาง ใส่มือวางใส่เอาเข่าใส่แผงกล้าแม่จ้า ปีนี้จะมีเครื่องมือเพิ่มเติมอุปกรณ์เสริมนะคะ นี่ เครื่องวาง ปล่อยออกแล้วกะ มันก็จะเรียงกันเลย นี่นะคะทุกคนเริ่ม ตอนแรกก็วางแผงไว้ก่อนนะจ๊ะนี่คือแผงเข่าเนาะ แผงเข่า นี่เป็นเบ้าเป็นเบ้าเลยนี่
เดี๋ยว
นี่นะคะ นี่
อยากมาละ
เดี๋ยวเพิ่นกำลังวางแผงเข่าอยู่
ซักเครื่องใส่ไว้ซักไว้บ้างเลย
ต้องกำหนดว่าจ้าว่าแต่ละรอบนี้ต้องใส่จากกันแผง
น่ะยังซัก
แล้วแต่พื้นที่นะ
อ๋อ แล้วแต่พื้นที่
อันนี้ใส่ 30
แล้วแต่พื้นที่
ใส่ 30 50 ก็ได้แล้วแต่พื้นที่ของว่างมันเสมอมันมีปูนว่างยาวๆก็ได้
ก็มันตากแดดโลด
อ๋อจ้ะทำมองวางเสมอเนาะ
แล้วแต่
ใส่30 50ก็แล้วแต่
ใส่เป็นร้อยรถก็ได้เป็นแถวไป
แล้วแต่พื้นที่
จ้ะ
สุดพุ่น
พื้นที่ให้มันนั่น
เรียบ
เรียบ
พื้นที่มันเรียบมันเสมอกันที่เสมอกัน
เพราะมันจะได้ใส
จ้ะ วางไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
พัดลมได้แบบนั้น
แม่มันตำตัว ตำบ่
ไม่ยอมพร้อม
จำดอกเอามาไปอีกสองแผงสามแผง
เห็น สาม
แผงเอาไปได้บ่ล่ะ
พอดีค่ะ นี่เริ่มแล้วนะคะทุกคน
เติมว่างดิน
วางดินก่อนนะจ้าบัดนี้ แล้วน้องจะวางดิน
เอาอันนั้นด้วยวัดเอาทุกอย่างลูกหลายนะ
มันต้องปรับแม่นบ่หนู ปรับจักมีจักขั้นตอน จักสเต็ป
ปรับไว้เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้เพิ่นปรับไว้เรียบร้อยแล้วเฮาแค่ ไหนนี่เนี่ยนี่ค่ะทุกคน โอ้ ขับรถไถเลยค่ะทุกคนขับรถไถนะคะ นั่นไงไปแล้ว โอ้โห โอ้โห เจ๋งอีหลี <laughs> นี่รอบแรกจบ แต่จักรอบ
วันนี้ยังเข้ารอบนึง
อันนี้เขา
บัดที่นี่บัดนี้ตอนนี้เข้าแล้วจ้ะบัดที่นี้
แล้วกันดินรอบนึงอีก
แล้วเพิ่นก็มีเกียร์คันเร่งน้ำพุ่นแล้วเดี๋ยว จุ๋มสิไปยังไงล่ะเอามาเลยจ้ะ ข้ามได้บ่นี่
ได้
ได้ข้ามไปโลด
จุ๋มจะมาทางพี่เนาะโอเค นี่นะคะทุกคน โอ้ ไปเลยค่ะ อ๋อ บ่ธรรมดาอีหลีอ่ะ งานบ่ธรรมดาอีหลี หมดพอดีเอาเป๊ะ เห็นไหมคะ พอดีเลย โอ้ยคิดถึงสมัยตะกี้นะ นั่นนะคะดินต่อดิบัดนี้ กลับไปเอาเขาหน่อยนึงมันเหลืออยู่หน่อยนึง
นี่ทำไมเรา รับไปเลย
ถ้า เบิ่งบ่คือมันหน่อยกะเสริมได้จ้ะเอาเขาเสริมได้ จริงๆแล้วมันก็น่าจะโอเคแล้ว4-5 เม็ดก็โอเคแล้ว นี่นะคะทุกคน
บ่คักใจอยากเอาตื้มใส่ก็ตื้มใส่
จ้า โอ้โหดูทุกคนเต็มเบ้าละ มันก็ถั่วเฉลี่ยอยู่ในนี่ละจ้าอ้าวต่อไปนี้ก็เป็นดินแล้วนะคะทุกคน ดูเลย อ๋อดูเลย ทันสมัยอีหลีนะ เป๊ะนี่เลย
เสร็จ
เรียบร้อยค่ะ จบขบวนการโอ้ยังวันนี้เพิ่นก็จะเอาไม้กวาดมากวาดให้มันเรียบก่อนแบบนี้
นี่แหละ
ไม้กวาดอยู่เทิงรถพุ่นจ้ะ นี่กับไม้กวาด โอ้โห เร็วกว่าคนทำอีกจริงๆนะคะทุกคน คนทั่วสีได้แต่ละแผงนี่
โอ้ยคันคนเฮ็ด
นั่งจนเมื่อยก้น <laughs> นั่งจนเมื่อยก้นกบนะแม่เขานั่งยังเยอะเขานั่งอันนั่นเนาะ
เออ เออ มีเด้อ
นี่นะคะทุกคน
เราสิได้แผงนึง จำนี้ได้พอแผงว่านี่คันคนเฮ็ด
ได้อยู่จัก4-5แผงแล้วแม่มัน นี่นะคะทุกคน อันเดี400มืออื่นสิลงแผงหมดมือแท้ๆนี่
อืม
อันนี้แล้วเด้เนี่ย
<laughs>
400 400กว่าเด้เนี่ย
จ้า
ได้ซื้อรอบเป็นเบิร์ด แต่ว่าซื้อรอบ
400 420
นี่นะคะเพิ่นกำลัง ไม้กวาด กวาดเอาดิน
ไป
นี่นะจ๊ะเพิ่นเฮ็ด เตรียมเอาไปวาง
ข่อยมาบูชา
เตรียมเอาไปวางแผงนะจ๊ะ เพิ่นลงไว้เรียบร้อยแล้ว
มาเก็บเลยมันเก็บต่อคนรถ
น่าจะมือแรง วางแผง
เอาคุณบอกมาเก็บแผงคือคุณต้อง
เจ๋งมากเลยทุกคน สนใจเครื่องติดต่อจุมมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจุมให้เบอร์โทรใต้คลิปเด้อผู้ใดอยากได้ มันไฮเทคโนโลยีจริงๆเลย โอเค ไปแล้วนะทุกคน คลิปนี้สวัสดีค่ะ